สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะร้านของเรานะคะมีโรตารี่เข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของค่ายสยามอิมพีเมนต์นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ขนาดเมตรแปดสิบนะคะ สภาพสวยนะคะตัวนี้ มีฝาหลังนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ มียอยนะคะ แผ่นเฟสยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้สภาพใบดีนะคะ ใบดีใบสวย ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ พร้อมใช้งาน หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูมาชมได้นะคะ หรือตั้งพิกัดเข้ามาดูมาชมได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะจัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้ม หรือช่องทาง Facebook Page ด้วยนะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ